สวัสดีครับช่องนครวงศาเสกครับพี่น้องดำเนินรายการโดยบ่าวขอดนครวงศาเสกครับมื้อนี้นะครับกำลังเตรียมสิ่งที่ของเป็นบรรยากาศยามมื้อแลง นะครับสิพาพี่น้องเข้าหลังเวทีนะครับผมก็ได้ถุงปุ๋ยมา <laughs> อุปกรณ์การแสดงกำลังสิย่างเข้าหลังเวที นะครับ รถบัสกับเวทีจอดอยู่คนละหม่องครับพี่น้องนะครับ ฮอหน้าฮอตตาครับอากาศมันร้อน วันนี้สิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงครับตอนนี้กำลังเตรียมสิ่งเตรียมของ นะครับฝากช่องให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ให้นำแน่ เมื่อยพี่น้องเสียงอ่อยๆบรรยากาศรถบัสจอดครับพี่น้องบรรยากาศ อันนี้อยู่คนละหม่องกับเวทีนะครับ สิว่าพี่น้องย่างเขาหลังเวทีนะครับหม่องนี้เป็นหม่องรถบัสจอด นะฮะสถานที่ ต่างๆอันนี้แม่นแม่ครัวครับพี่น้องตอนนี้เรากำลังเฮ็ดกับเขาอยู่ รถเราห่างแล้วหัวก็ได้อยู่รถมือนี้
เฮียนห้าง
ไม่ไงสง่าพี่น้อง ว่าได้พ่อหน้าพ่อตาโดดเติบ ผู้ใดนอนพระท่านลูกอยู่หัน
แม่ตอม
ค่ำเลยดิ อันนี้เห็นอีหยังนี่
คนปลา
ตำปนปลาทูโอปลานิล
ปนปลานิ่น เออครับบรรยากาศอยู่รถบัสครับพี่น้องบ่ได้อยู่หลังเวทีครับ มันแคบพี่น้องบ่รถบัสบ่สามารถเข้าหลังเวทีได้ ปฏิสิภาพพี่น้องย่างไปหลังเวที อ้าวมากลุ่มนี่พี่น้อง หนูออมแอมครับ
เพราะว่าเราไปหลังเวทีเราก็
มาเด้อมากินข้าวค่ะ
กินแต่โดนบ่ทันแล้วอยู่ติ
บ่จะกินเล่นกินหัว
อีหยังนั่น
เราก็จะได้จัดของใหม่
จำบักฮวงกับปิ้งไก่
ใส่ตอนบะฮุงอยู่ใส่ตอนบะฮุง
เบิดแล้ว
คือมีแต่ตอนบักเขีย ปิ้งไก่ ไม่ยังเฮ็ดข้าวเม่าอยู่นี่
ปากกะเด้อ
นางเอกจ้ะ
นางเอก นางเอกคือแมบ <laughs> ครับบรรยากาศ นะครับบรรยากาศครับพี่น้องบรรยากาศอยู่วัดครับรถบัสจอดอยู่วัดครับ ตอนนี้กำลังย่างเข้าเวที มองแห้งบ่ได้พี่น้องเขาเจ้านอนอยู่ ปูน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  อันนี้กลุ่มอาจารย์นักดนตรีครับ ที่พาพี่น้องย่างเข้าหลังเวที นะ อันย่างออกก่อนนี่พระเอกเกียรติได้พี่น้องแล้วสิไปอาบน้ำ สิไปไสนั่น ให้ไปน้ำบ่นี่ พระเอกเกียรติพี่น้องแล้วสิอาบน้ำ
ถ่ายน้ำหลังด้วยค่ะ พระเอกอาบน้ำถ่ายรูปน้ำหลัง
เดี๋ยวสิบแปดบวกได้ดิว่าอะไรเนี่ย
พระเอกพระเอกแน่นอนได้อาบน้ำเลย
น้ำน้ำไทยทุกลูกทุกผลเนาะ
ถ่ายน้ำลูกของคนเลยเจ๊คะ โอ้พระเอก
หยอกเล่าพี่น้องเว่าน่วหัวมวนกันไป ครับวันนี้สิพาพี่น้องย่างเขาหลังเวทีครับ ขออนุญาตมนลวดน้ำครับ มันเป็นหัววัดพี่น้องเขต ต่อดินแดนกัน งานอยู่ตรงข้ามวัดนี่พี่น้องมันเป็นงาน ตอนนี้กำลังสิหมุนลวดน้ำครับพี่น้อง นะครับเพราะว่ารถบัสจอดอยู่ในวัดนะครับ แล้วก็มองเวทีก็อยู่ตรงข้ามกับวัดนี่แหละพี่น้องนะครับ สถานที่มันคับแคบแคบถึงแคบเลยแหละครับ ขออนุญาตหมุน หมุนลวดน้ำ หมุนจะได้น้องบัดนี่ ครับบรรยากาศด้านหลังเวทีครับตอนนี้ผมกำลังยางมาถึงหลังเวทีไปที่เรียบร้อย บรรยากาศยามมื้อแลงครับเตรียมสิ่งเตรียมของคือเก่านะครับ วนไปวนมา เพียงแต่สถานที่แตกต่างกันแต่ละหม่องนะครับบ่คือกัน กิจวัตรประจำวันยามมื้อแลงครับพี่น้อง อันนี้กำลังหาหม่องอยู่นะครับต่างคนต่าง ทำหน้าที่ของไผมันผมกะ ทำหน้าที่ของเจ้าของ นะครับนี่มอง มองนั่งผมพี่น้อง เฮ็ดแบบ เฮ็ดผู้เดียวครับพี่น้องอยู่ผู้เดียวง่ายๆครับบ่เอาลาย อุปกรณ์ นะครับอุปกรณ์การแสดงกระสอบถุงปุ๋ยนะครับเป็นอุปกรณ์แสดงตลก นะครับ ชีวิตประจำวันครับพี่น้องแต่ละมื้อละเว้นนะครับแต่งหมองอยู่ หมองเศร้านะครับสถานที่ นะครับตอนนี้กำลัง อ่าจัดหมองนั่งนะครับผมก็มาฮอดหมองนั่งแล้วพี่น้องนะครับ แบกถุงปุ๋ยมาวังหนึงมาแต่รถบัสนะครับรถบัสจอดอยู่วัดนะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องยังรอเบิ่งบรรยากาศด้านหลังเวทีเล็กๆน้อยๆ นะครับ ฮอหน้าฮอตาพี่น้องมาแบบสนิทฮอหน้าฮอตา <laughs> บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับจัดสิ่งจัดของเรียบร้อยแล้วก็สิไปหาน้ำอาบใน นะครับยามมื้อแลงก็แต่งตัวขึ้นทั้งเวทีนะครับวันได้จักวนอยู่ วนไปวนมาอย่างซี่แหละครับ ครับบรรยากาศด้านหลังเวทีนะครับสถานที่อาจจะคับแคบพี่น้อง นะครับทุกคนก็ทำงานตามหน้าที่ นะครับของไฟของมัน บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้องยามมื้อแลงนะครับที่พี่น้องคุ้นเคยคุ้นชิน นะครับธรรมดาของหมอลำ นะครับทำหน้าที่ไฟมัน ที่ยามมื้อแลงครับ อ่ะคุณแม่ดาครับพี่น้อง คุณแม่ดา ได้มองนั่งไปไหม กำลังแต่ง อันนี้คุณแม่น้อยครับพี่น้องเรากำลัง เอ่อ นั่งถ่ามองนั่งเล่าอาบน้ำไป
อาบแล้วเรียบร้อย
เกือบจะเว้นเถอะ
เอาอาบแต่เป็นตัวเนาะ
หนาวเนาะ คุณแม่น้อยครับพี่น้องอันนี้คุณแม่ดาแล้วกำลังเห็นหมองนั่งเล่าพี่น้อง หลอดไฟเบิดแล้วบ่เย้
ยังหลอดนึงเอาบ่
เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบแล้วหลอดเดียวเขารอพอดี
ก็คือบ่มีเงินถึง
ก็เงินออกค่อยจ่ายก็ได้ เอาไหมล่ะเดี๋ยวหลอดเดียวแล้วจะไม่เอามาอีกแล้ว
แกก็อยากได้อยู่ได้แต่ว่าเจ้าของมันหักบ่ว่าได้ไต่หยังเพราะกระโดดนะไต่หยัง
ย้ำไฟบ่มากแล้วเนาะ
ร้อยห้าสิบติ
แมน
เดี๋ยวก่อนไปขึ้นเบิ่งกันเด้อ
ไม่ต้องคิดดอกคันที่เอาก็เอาโลดขอดสาเงินร้อยห้าสิบหนึ่งเฮ้ยได้ติบหนาไว้ที่เทละเป็นพันคุณอ่ะ
อุ้ยบ่คือแต่
สาเงินร้อยห้าสิบมาคิดหน้าคิดหลัง
เกิดเพราะได้ว่าขึ้นได้เลย เดี๋ยวสิย่างมาหาดอก ครับบรรยากาศช่วงหัวค่ำครับพี่น้องตอนนี้กำลังติดตั้งเวที นะครับสถานที่ก็คับแคบได้พี่น้องนะครับสังเกตได้ นะครับมันเป็นเดิน เดินเล่นกับซ้ำสนามวอลเลย์นี่นะพี่น้อง งานบุญกฐินครับเจ้าภาพเพิ่นให้ตั้งอยู่ในงานเพิ่นนะครับอันนี้ก็เป็นถนน ถนนของหมู่บ้าน ถนนของหมู่บ้านครับตอนนี้รถกำลัง อาจสิลำบากจักหน่อยพี่น้องนะครับก็เลยล่าช้านะครับสถานที่มันเบื่ออำนวยครับพี่น้องกันมันคับแคบแน่มันก็เฮ็ดยากนะครับแต่งยากส่วนสิลงตัว นะครับทั้งอาจารย์คอนไหวเพิ่นนะครับกำลังติดตั้ง อาจสิยากแน่จักหน่อยครับพี่น้อง นั่นนะครับบรรยากาศ ด้านหลังเวทีพระพี่น้องเบิ่งครับ
ครับ
กี่เขาแรงไว้พ่อ
ยังครับ
<laughs> ครับคุณพ่อวี่นะครับแล้วกำลัง ยังเบิ่งการเบิ่งงาน โอ้คือได้บักแตงโมใส่หัวคักเด้ <laughs> เป็นไงเป็นไง
โอเคค่ะ
โอเคแล้วเนาะ ฮะ โอ้ ครับบรรยากาศเตรียมของครับ เป็นไงเนี่ยมองนั่งไป
บอ
นั่งเฮ็ดยังอยู่
แคบมากเลย อาบน้ำอาบแล้ว
อาบไปน้ำ โอ้กะย้อนเป็นปุยลุยแล้วเนาะ
แมนงามบอ
โอ้อาบแล้ว โอ้งามงามงาม <laughs> ครับบรรยากาศยามมื้อแลงครับพาพี่น้องย่างเบิ่งพี่น้องผมก็เมื่อยเมื่อยผมก็ได้ นะครับ เล็กๆน้อยๆคอรอแค่แล พูดคุยกัน เอานี่บ่ เอาตรงนี้เป็นว่าเต้น ก็คือซุ่มซ่อนแออัดแถมองนี่
เนี่ยจะสักหน่อย
เงียกันจักหน่อย โอ้ฝนบ่ตกดอกมันเข้าสู่ภาวะหน้าหนาวแล้วปกติแล้ว
เต้นไผอันนี้
เจ้าท่านได้มองไปบ่
บ่
เอาสั่งว่า
ผมอยู่ไสทำไม
โอ้ยจักแล้ว
ว่ามันอยู่ไกลหัน
พุ่นทั้ง นางเอกน้อยผมไม่ทั้งพุ่นไหม
เจอไปไม่ดาม
ก็ไม่ด่าผมไม่ทั้งพุ่นไหม
บอกว่ามันต้องอยู่ใกล้
ทั้งขึ้นบ่ทั้งออกบ่ ท่านไปติ้นหัวทั้งนั้น พ่อหลอดพี่น้องแล้วกำลังหาหมองอยู่ อ้าวพระเอกเตาพออีกแล้ว โอ้ย
มื้อเช้านี่ให้ข่อยนอนท่าน่ะข่อยนอนบ่ได้เด้อข่อยสิเว้าสู่ฟัง
ก็ยังมาก็ยังถามมือเธอนอนจะไหนเธอรถเรียนเธอสีบ่ตกก็ยังว่าอยู่
บ่แมนตอนนี้จะบอกว่าให้เอาหัวมานอนอีกฝั่งหนึงนั่นเขาว่าเขาตื่นมาเอ้า เขาคือนอนบ่ได้ว่าเขาก็เลยกลับไปนอนท่าเก่า
ว่าแล้ว
กอดว่าอัน กูฝันว่ามึงเอาหัวมาทางนี้นะว่า
เออ
บ่ได้ฝันดอกกูร้องนอนแล้วมันบ่โอเคกับวางสิ
<laughs> บ่ได้ฝันหรอกกูหัวนั้นนี่ลีเลย
บ่ได้ฝัน หันอีหลี
<laughs>
เฮ้ยโอ้ยเพิ่นบ่สูอย่าหาทำกับว่า
คันมันบ่ถนัดก็เปลี่ยนทาง เห็นมึงเฮ็ดคลอยยันตกรถยามรถแล่นไหม
บ่แม่นคันว่าอันคันว่าให้นอนอันเอาหัวไปฟังฟังได้ว่าเขาเอิ้น ฟังเจ้านั่น
เออ
มันบ่ได้แหมมันสิโงยแหม ขอยก็นงง่วงแล้วไม่จากกะกี่เนาะแล้วนอนได้เนาะ
ไม่จักบ่ได้นอนหันหัวทางนี้ ที่แรกเรานอนอยู่ที่เราก็นอนก็ไม่เงี้ยแต๋วเลยหันหัวไปทางเดียวก็ไม่เงี้ยแต๋วเลย
อืม
แต่เก่าเพิ่นก็หันมาทางข่อยแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เหยียดเทิงเบาะได้ล่ะไม่เงี้ยแต๋วเรายังเอาขาลงมาตาราง
แล้วเอาขาลงไปตารางแล้วเบียดเบียงกัน
เออ แบ่งกันอันนี้ ครับงานบุญกฐินครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ ตอนนี้กำลังติดตั้ง เวทีนะครับ มื้อนี้อยู่จังหวัดยโสธรครับพี่น้องงานบุญกฐินเฮ็ดบุญกฐินนะครับเฮ็ดบุญแจกข้าวก็ว่าได้ครับพี่น้อง นะครับมาฮอดค่ำครับมาฮอดประมาณบ่ายสองโมงเข้าบ่ายสามโมง นะครับเทิงสถานที่กับบ่เอื้ออำนวย ถอยรถมาลงของยากครับมันก็เลยล่าช้าจักหน่อยนะครับแต่ว่าท่านแน่นอนครับพี่น้อง ท่านแสดงสามทุ่มเป๊ะพอดีเลยครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งครับ ครับพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศช่วงยามมื้อแลงครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที มันหนาหนาวเนาะพี่น้องเนาะมันเลยค่ำเร็ว นะครับแต่เก้าหนาฮ้อนนี่ หกโมงก็ยังบ่แดดบ่ทันละลงเลยพี่น้อง นะครับ ตอนนี้กำลัง วุ่นวายในการติดตั้งเวทีอยู่ครับ เป็นมันก็เป็นเดินที่กว้างๆนะครับเพราะตั้งเวทีหลุมนะครับช่วงที่เหลือก็เป็นถนนเห็นบ่พี่น้อง สถานที่คับแคบครับนะครับมันจะภาพครับพี่น้องฝากฝากรถไปหัน ครับตอนนี้กำลังติดตั้ง อยู่ที่จังหวัดยโส ธรนะครับ ตอนนี้ทางอาจารย์พ่อน้อยเพิ่นกำลัง ลงสิ่งลงของ ท่านแน่นอนครับแน่นอน ท่านแน่นอนครับพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเล็กน้อยครับ นะครับบรรยากาศด้านหลังเวที อันนี้บรรยากาศเทิงเวทีนะครับ สำหรับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อโอ้ น้องเซรีอีกแล้ว ใส่บ่ทันแจ้งมึงอยู่ติเดี๋ยวนี้
จ้า สวัสดี เอฟ ซี พี่ขอดทุกท่านนะคะ วันนี้สถานที่ของเราแคบมาก
เออ
คุณผู้ชมไม่รู้จะนั่งดูตรงไหนนะคะสงสัยจะได้งอย
บ่าวเฮาค่ะ
งอยเออ
ถนนเนี่ยนั่นถนนหมู่บ้าน
โมแมน อันง้อยเสาอันนั้นแหม่เสาอัน
เสาหัวเสาปูนบ่
เสาห่วงเสาปูนเบิ้งน่ะแหม่กัดคักๆในเด้อ
มันแคบ มองประจำแม่นบ่มองนี่
แมนมองประจำผู้ใดที่เขามาหากับเขามาได้เด้อ
มีไหมมีไหลน้ำเขาบ่เขามาหาบ่
บ่บ่มีหายเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลาย
หาไม่
<laughs> อย่าเอาเด้อใหม่นะสามบ่าว
บ่มักที่ไม่น่าซ้ำ
บ่
มาหางไงตัว อาหมองแต่งตัวห้องแต่งตัว ห้องแต่งตัวน้องเชอรี่เรากำลังจัดสิ่งจัดของอยู่โอ้ยมืดเนี่ยจักหน่อยพี่น้องค่ำแล้ว หายาก ครับเลาะไต่ห่านครับพี่น้องเลาะไต่ห่านพาพี่น้องเบิ่งเล็กๆน้อยๆยังผู้ใดแน่นอ นะครับ อ้าว
ว้ายสวัสดีครับ
ได้ได้มองอยู่แล้วบ่
ได้แล้ว
ได้แล้ว
โอ้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วน้อยเนาะ
แมน
เฮ็ดหยังมานี่ไต่ยากันยุ่ง
แมนไตไปก่อนอ้างไว้เลยยุ่งหลายครับ ตัวบักใหญ่เลย
ยุ่งหลายซั่นบ่
ตัวฟ้าฝาบาท
โอ้คือพากันได้ หลอดไฟ mini heart คักแท้
รถไฟจากพี่หน่อยวนิดามาขายครับร้อยห้าสิบบาท
อัน อันร้อยห้าสิบมันบ่นี่
แมน
อยากได้อยู่วะ โอ้ห่วยห่วยห่วย ครับบรรยากาศใต้เวทีครับ เห็นหุงบ่ล่ะพ่อ เอาข่อยไต้ไฟให้เด้อเด้อ เห็น
งมเศร้างมเศร้าที่นี่นะ
เห็นมองคันไปเหรอ เอาเอาข่อยไต้ไฟให้นี่ กินข้าวไปนี่ ใกล้ที่แล้วแล้วเอาเอา
โอ้ยกินข้าวแล้วแล้วขอโทษแล้วมันท่านได้กินอยู่ ถ้าต้องโทษสักคนเนาะ
มันมาหอดคำมันมาหอดคำเนาะ
เขาเข้าก็มากินข้าวเที่ยงมาได้กิน
ครับเรากำลังยึดเวทีอยู่พี่น้อง
โอ้ยบ่ก็เอาเลย
อืม
เนี่ยบางทีเราใส่พวกเราข้างล่าง
ฮะไปยัง
ข้างล่างสีนี่นะ
มันให้มันเป็นจะได
ตอนมันรับได้เลย
เออมันก็โอเคแล้วเล่น หันเลยคักแล้ว
พอลงไปใส่ข้างล่างกัน ท่านโยกเลย
ครับบรรยากาศเล็กน้อยครับพี่น้องครับพี่น้องย่างรอบเบิ่งนะครับใต้เวทีครับ ตอนนี้กำลัง เก็บสิ่งเก็บของได้หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้อง โอ้หัวกะมาบ่เนาะ นั่งอยู่ไสหรอ
ลงของค่ะลงของ
อาบไปน้ำ
ยังค่ะ
นั่งอยู่ไสล่ะ
นี่ค่ะล็อกทางนี้แล้วค่ะ
เต้งหมองแล้วไป
เตรียมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเอาสารที่รถบัสค่ะ
เอาคือบ่ถือมานำ
ผมต้องทางเข้าทางออกในค่ะลำบากค่ะ
โอ้ย อันนี้ห้องแต่งตัวนะครับน้องน้องหยังก่อนนี่
น้องเบียร์ค่ะ
น้องเบียร์นะครับน้องเบียร์ นะครับตอนนี้เรากำลังมาถึงบ้านหลังเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วกำลังจัดสถานที่นั่ง เล็กๆน้อยๆครับพี่น้องครับพี่น้องยังเบิง ต่างคนต่าง เตรียมของเจ้าของ ไม่เขามาแล้วบ่คือเห็นนั่งกินข้าวอยู่บ่หั่น
แล้วแล้ว
ตีนั่งนี่บ่
นั่งนี่ราคา
เออเอาคือบ่ได้อยู่ในหรอก
เพราะว่า ผ่านคนคลองเข้าไปมันหมอจอพอดี
ฝนบ่ตกดอก
อย่า
มันมันหนาวแล้ว
แม่นผ่านจากขา
เออหนูแม่มพี่น้องกับหนูโอลิฟ ฝุ่น
ที่ครับแคบค่ะมันจะยุ่ง
แต่ยุ่งอันเฮียนเจ้าภาพครับพี่น้อง
คือแม่เลยให้พี่น้อง
มันแคบแห้งพี่น้องมันก็เป็นแค่เดินหลุมเวทีเนาะหมองตั้งเนาะ แต่ว่าส่วนหม่องคนนั่งเบิ่งหันก็ แล้วแต่เพิ่นสิหาได้บ้าง <laughs> เพราะว่ากองกฐินเพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็อยากเอาหมอลำมาอยู่ใกล้ๆกองกฐิน นะครับงานอยู่ที่บ้านอีหยังก่อนนี่
บึงแก
บ้านบึงแก
บ้านบึงแก
อำเภอ
มหาชนะชัย
จังหวัดยโสธร นะครับอ้าว เล็กๆน้อยๆพี่น้องฝากในเด้อนะครับสำหรับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ผู้ใด ฝากกด subscribe ให้นำแน่ นะครับ แค่รับช่องนครวงศ์ษาเศกเอาไว้สำนีสักก่อนพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับอุ้ย